อ้าว กราบนมัสการพระอาจารย์และสวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ In a Cup of Tea ใน episode ที่ 8 ครับผม คุณผู้ชมครับ หลังเทศกาลกฐินสำหรับประเทศอังกฤษแล้วก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองครับ ลมหนาวมาเยือนแล้วแม้ว่าจะหนาวตลอดเวลาก็ตาม แต่ก็นับว่ายังหนาวขึ้นไปนะครับ บรรยากาศของ ฤดูใบไม้ร่วงก็จะรู้สึก อึมครึม แห้งๆ เศร้าๆ หม่นหมองอะไรอย่างนี้ แต่วันนี้เนี่ยในใจของแพทริกนะครับกลับรู้สึกปลื้มปิติ เพราะว่าเรายังรู้สึกปลื้มกับงานกฐินที่ผ่านมาไม่หายเลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับ ยังปลื้มอยู่ไหมครับ ต้องปลื้มนะครับ ยิ่งปลื้มบุญก็ยิ่งทับทวีนะครับ โดยเฉพาะบุญที่เราได้มาร่วมกันปิดดาราสวรรค์ในปีนี้ และบุญที่ได้ร่วมทอดกฐินในวัดต่างๆ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ ต้องปลื้มให้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ บุญใหญ่แบบนี้ปล่อยผ่านไม่ได้เลยนะครับ ต้องตักตวงให้ได้ทั้ง 3 วาระเลยนะครับผู้ชมครับ 10 Wonders of วัดพระธรรมกาย Newcastle มีอะไรบ้าง คุณผู้ชมยังจำได้อยู่ไหมครับ ชิ้นที่ 1 คืออะไรครับ หอคอยพระอุโบสถนะครับ ชิ้นที่ 2 ก็คือ ดาราสวรรค์รัตนมณีเศรษฐี ชิ้นที่ 3 หน้าต่างกระจกสีครับ และชิ้นที่ 4 ก็คือห้องพระพุทธอุปมานั่นเองครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในตอนนี้จะเป็นชิ้นที่ 5 นะครับ ซึ่งก็คือ พระอุโบสถนั่นเองครับ หลังจากที่ผมได้พาไปชมพระอุโบสถมาแทบจะทุก episode เลยนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสปิดซีรีส์พระอุโบสถที่สวยที่สุดในโลกครับผม โดยจะพาไปชมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ถ้าเกิดไม่ได้สังเกตเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีอะไรหรอก แต่ถ้าตั้งใจดูจริง ๆแล้วนะครับ จะประหลาดใจกับความ Amazing ที่ซ่อนอยู่ในจุดต่างๆนะครับ อาทำผมมาสักพักแล้ว ตามผมไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นต้องเท้าความคุณผู้ชมก่อนครับว่าอาคารพระอุโบสถของเราเนี่ยเป็นอาคารอนุรักษ์ ดังนั้นในการที่จะซ่อมแซมได้เนี่ยต้องขออนุญาตจาก South Tyneside Council ก่อนนะครับ ซึ่งการขออนุญาตเนี่ยใช้ระยะเวลาถึง 2 ปีด้วยกัน ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2558 ถึงจะได้รับการอนุมัติครับ ส่วนการซ่อมแซมจริงๆเนี่ยเริ่มเมื่อเดือนสิงหาคมในปีเดียวกันนั่นเอง แล้วก็ทำมาเรื่อยจนเรียกว่าเสร็จเกือบสมบูรณ์ ก็มีการจัดพิธีอัญเชิญพระประธานในวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2559 ครับ รวมระยะเวลาดำเนินการปรับปรุงทั้งหมด 3 ปีบริบูรณ์นั่นเอง รวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเนี่ย 600,000 ปอนด์ด้วยกันหรือ 30 ล้านบาทเลยนะครับ โดยในระยะเวลาตอนนั้นเนี่ย 1 ปอนด์เท่ากับ 50 บาทไทยครับ สถาปัตยกรรมภายนอกของพระอุโบสถหลังนี้เนี่ยเป็นแบบ Scottish Gothic ครับ คือมีลักษณะทรงสูง มีหอคอยสูงชะลูดขึ้นไปด้านบน ช่องหน้าต่างเนี่ยก็มีลักษณะโค้งแหลมและกว้างทำให้แสงส่องผ่านได้เป็นอย่างดีเลยครับ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นหุ่นรูปร่างประหลาดพวกนี้นะครับ เขาเรียกว่ากากอยครับ คุณผู้ชมนึกสงสัยเหมือนผมไหมครับว่ากากอยพวกนี้เนี่ยมีเอาไว้ทำอะไร ผมเลยไปลองหาข้อมูลมาครับ ทราบว่าสถาปนิกสมัยก่อนเนี่ยใช้หุ่นพวกนี้ในการป้องกันน้ำฝนไหลรดลงบนผนังโบสถ์โดยตรงครับ เพื่อลดความเสียหายต่อผนังที่เกิดจากน้ำฝน บางแห่งด้านหลังกากอยเหล่านี้จะเป็นรางน้ำและระบายน้ำออกมาทางปาก แต่บางแห่งก็ทำไว้เพียงเพื่อประดับให้สวยงามเฉยๆครับผมสำหรับรูปปั้นหน้าคนที่อยู่บริเวณทางเข้าโบสถ์เนี่ยครับก็คือรูปปั้นของนักบุญเซนต์แอนดรูนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับประตูด้านพระอุโบสถของเราเนี่ยเป็นแบบบานคู่นะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีประตูเล็กด้านในอีกทีนะครับเป็นชั้นใน ดังนั้นเนี่ยส่วนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจึงเป็นส่วนด้านหน้าพระอุโบสถนะครับจะมีที่ถอดรองเท้านะครับ ซึ่งใครที่มาเยี่ยมชมโบสถ์เนี่ยก็จะมาถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นั่นเองครับ ในส่วนนี้อย่างแรกเลยก็จะเป็นพื้นสีสันลวดลายตรงนี้นะครับ อันนี้คือพื้นโมเสกเดิมของโบสถ์หลังนี้นั่นเองครับ ซึ่งมันเป็นอาคารอนุรักษ์เนาะ ดังนั้นเนี่ยถ้าของเดิมไม่ได้เสียหายเนี่ยเราจะไม่สามารถทำการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนแปลงได้นะครับ โดยในพื้นตรงนี้เนี่ยของเดิมก็ยังมีสภาพที่ดีอยู่ เราจึงทำการเก็บไว้ในลักษณะเดิมครับผม สำหรับในส่วนแรกนี้นะครับก็จะเป็นรายนามเจ้าภาพที่ได้ร่วมบูรณะพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ โดยเป็นเจ้าภาพดาราสวรรค์นั่นเอง เราก็จะนำชื่อเนี่ยมาจารึกที่บริเวณตรงนี้นั่นเองครับผม ส่วนบริเวณนี้นะครับก็คือนิทรรศการที่บอกเล่าเรื่องราวและที่มาของการบูรณะพระอุโบสถแห่งนี้นั่นเองครับผม ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นกราฟิกที่พระอาจารย์ท่านได้ออกแบบพระอุโบสถไว้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากที่ออกแบบไว้แล้วเนี่ยของจริงจะออกมาเป็นเช่นไรครับผม ส่วนทางด้านนี้นะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์ในวันที่ใครคนหนึ่งกับคุณครูไม่เล็กนะครับได้อธิษฐานจิตดาราสวรรค์ซึ่งภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่มีความหมายกับพวกเรามากๆเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นประตูนำไปสู่ชั้น 2 พระอุโบสถนะครับแล้วก็เป็นทางไปหอคอยของพระอุโบสถด้วยเช่นกันซึ่งผมได้พาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมหอคอยพระอุโบสถมาแล้วเมื่อตอนที่ 1 ยังจำกันได้ไหมครับ สำหรับรัตนชาติดวงใหญ่ที่ตั้งตรงนี้นะครับก็ไม่ใช่ของประดับของโบสถ์นะครับแต่เตรียมไว้เป็นลูกนิมิตนั่นเองครับเมื่อโบสถ์เสร็จสมบูรณ์เนี่ยซึ่งอีกไม่นานเกินรอนะครับเราก็จะได้มีพิธีฉลองโบสถ์ครั้งใหญ่กันนะครับโดยรัตนชาติทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด9ดวงด้วยกันเรียกว่ามณีนพเก้านะครับแต่ละดวงเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาพระบุญจริงๆนะครับเพราะเป็นของที่หามาได้ยากอย่างยิ่งเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8อีกดวงหนึ่ง เข้ามาด้านในพระอุโบสถนะครับก่อนอื่นเลยสิ่งที่เห็นเป็นอย่างแรกและสะดุดตาที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นพระประธานนะครับซึ่งท่านเหมือนลอยออกมาจากผนังเลยนะครับแล้วก็มีล้อมรอบด้วยดวงขนาดใหญ่นั่นเองนับว่าเป็นพระประธานที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ก่อนจะพาไปชมพระประธานนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูรอบๆพระอุโบสถกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับพระอุโบสถของเราเนี่ยออกแบบโดยรอบเป็นชั้นเก็บของนะครับไว้ใช้เก็บอุปกรณ์อย่างเช่นอุปกรณ์พิธีกรรมหรือว่าอาสนะนั่นเองครับผม ส่วนตรงนี้ก็คือฮีเตอร์นั่นเองครับถูกซ่อนไว้อย่างดีดูสวยงามและกลมกลืนมากเลยใช่ไหมครับ ถึงตรงนี้มาดูพื้นพระอุโบสถกันหน่อยนะครับก็จะเห็นว่าเป็นลายไม้ปาเก้ขนาดใหญ่นั่นเองครับซึ่งรูปแบบนี้ไม่ได้พบได้ทั่วๆไปนะครับลักษณะปาเก้แบบนี้เนี่ยเป็นแบบเดียวกันกับที่ใช้ในพระราชวังแวร์ซายหรือ Palais de Versailles นั่นเองครับ แต่สำหรับวัดเราเนี่ยก็มีประโยชน์คือใช้สำหรับวางจุดที่นั่งอาสนะหรือเก้าอี้ให้มีระยะเท่าๆกันนั่นเองครับอย่างเช่นงานกฐินที่เพิ่งจัดไปไม่นานมานี้นะครับจะเห็นได้ว่าเราสามารถจัดงานให้มีระยะของ social distancing ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับก็อาศัยประโยชน์จากลายปาเก้ขนาดใหญ่นี้แหละครับ และที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือชั้น 2 ของพระอุโบสถนั่นเองครับโดยปกติแล้วเนี่ยชั้น 2 จะใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมต่างๆหรือรองรับสาธุชนที่ล้นมาจากบริเวณชั้น 1 นั่นเองครับแต่ความพิเศษของชั้น 2 ก็คือทัศนียภาพที่แตกต่างออกไปครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับผมคิดว่ามองดูพระอุโบสถจากมุมนี้เนี่ยเป็นมุมมองที่สวยที่สุดเลยแหละครับคุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับ ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเรื่องราวของพระอุโบสถเนี่ยยังไม่หมดลงง่ายๆหรอกครับแต่เวลาของเราหมดเสียแล้วละครับ สำหรับเรื่องราวของพระอุโบสถนะครับจะได้มาแถลงไขในสัปดาห์ต่อไปสำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์และสวัสดีท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกๆท่านนะครับ